ขายโรงงานเหลือไว้แค่รูปปั้นอุ้มกลับบ้าน เปิดชีวิตเด๋อ ดอกสะเดา หายหน้าจากวงการ พบอีกทีลูกสาวสอบเข้ามหาวิทยาลัยดัง ทำเอาอดีตดาราสาวปูกนกวรรณ ภรรยาของตลกชื่อดังเด๋อ ดอกสะเดา ถึงกับต้องออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงเพิ่มเติม หลังจากที่ตอนนี้เจ้าตัวได้ขายโรงงานทำลูกชิ้นไปแล้ว เพราะเหนื่อยอายุมากขึ้น และอยากมีเวลาให้กับลูก แต่กลับถูกหลายคนมองว่าทางครอบครัวเริ่มตกอับ ไม่มีเงินเหมือนก่อน โดยปูกนกวรรณได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจง ถึงเรื่องนี้ผ่านทางเพจขายกระเป๋าแบรนด์เนมของตัวเองโดยระบุว่าสำหรับท่านที่เพิ่งมาเจอปูที่เพจนี้ครั้งแรก ปูขออนุญาตเพิ่มเติม จากที่ออกรายการไป ปูขายโรงงาน แต่ไม่ได้ขายสูตรลูกชิ้น อายุเยอะแล้ว เหนื่อย ไม่มีตัวตายตัวแทน ได้เงินก้อนเก็บไว้กินยามแก่เฒ่าค่ะ เล่นละครเราเป็นตัวเห็บเหา ค่าตัวก็ไม่เยอะค่ะ อยากมีเวลาอยู่กับลูกให้มากที่สุด เพราะแม่ปูตายตั้งแต่ปูเล็กๆ จึงรู้ว่าคนเราไม่แน่นอน เลยต้องหาอย่างอื่นทำ ตอนนี้ขายผลิตภัณฑ์ปลาย ขายของจากอเมริกา เล่นทอง เล่นหุ้น มีค่าเทอมให้ลูกเรียนจนจบ ตั้งแต่ตอนทำลูกชิ้น เพราะคิดแล้วว่าเรียนแนวนี้ถ้าเปลี่ยนแนวจะกระทบลูก ปูวางแผนการเงินตั้งแต่ยังไม่ได้อยู่กับพี่เด๋อ เพราะเคยไม่มีมาก่อน รู้รสชาติแล้ว ปูไม่มีหนี้ค่ะ หากินไปวันๆ ปูกับพี่เด๋อไม่มีวันตกอับค่ะ ไม่ได้พูดเพื่อให้คุณหมั่นไส้ ไม่งั้นตอนท้องและคลอดลูก ปูไม่มีละครเป็นปี ปูคงอยู่ไม่ได้ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ ปูดูแลพี่เด๋ออย่างดี เพราะว่าพี่เขาเป็นคนส่งของให้ลูกค้าค่ะ เด๋อ ดอกสะเดา ศิลปินตลกชื่อดังของวงการตลกบ้านเราที่ประสบความสำเร็จหลายด้าน แถมยังมีภรรยาสาวและสวยด้วย คือปูกนกวรรณบุรานนท์ ทั้งคู่ครองรักกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่รักไม่เคยจืดจางเลย โดยทางด้านเด๋อและปูมีลูกสาวหนึ่งคนได้แก่น้องปลาย ก็โตขึ้นแล้ว แถมคุณแม่ห่วงมากด้วย โดยทั้งคู่ครองรักกันมา ยี่สิบ ปี แต่ความรักยังหวานไม่จืดจางเลย แถมลูกสาวก็น่ารักมากๆ สุดภาคภูมิใจลูกสาวน้องปลาย สอบติดมหาวิทยาลัยต่างประเทศ